สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Subsistence นะครับ วันนี้เราจะมาล่าไก่กันนะครับ ไก่ใช่ครับไก่นี่ครับ ผมล่าไก่ได้ตัวหนึ่งนะครับเอามาแล่เนื้อ <laughs> ได้เนื้อมันมา1ชิ้นแล้วก็ขนไก่อีก2นะครับเพราะผมคิดจะทำเสื้อนะครับ ตอนนี้ มันเริ่มไม่ไหวแล้วมันเริ่มหนาวครับ ซึ่งการจะได้เสื้อมันต้องหาขนมาด้วยนะครับ ลำบากลำบาก ขนทั้ง10ชิ้นเนี่ยผมมีแค่6เองครับตอนนี้ ต้องหาไก่ก่อนครับ ไก่ไก่ไก่ ซึ่งไก่นะครับเรายิงมันเนี่ยมันจะไม่ตายก่อนนะครับต้องรอสักประมาณ ก็คือยิงไปจนมันล้มเนี่ยแต่มันยังไม่ตายนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกได้นะผมว่าจะเอามันไปเลี้ยงต่อหรือว่าจะฆ่ามันนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะเลี้ยงต่อเนี่ยเราต้องทำเล้าไก่ก่อนนะครับทำเล้าไก่ ซึ่งเล้าไก่เนี่ยก็ craft ได้จากการที่เรา craft ไอ้เครื่อง unit แล้วนะครับเครื่อง unit เนี่ยนะครับ ก็จะมีเล้าไก่ให้ craft ครับผม ซึ่งง่ายๆก็คือต้องสร้างบ้านก่อนไอ้ ไก่ ไอ้ไก่ไก่ที่2นัดตายนะครับ ซึ่งยิงไปนัดเนี้ยเราต้องตามมันไปครับ ตามมันไป นี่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  โจ๊ะแล้วก็วิ่งตามมันไปตามมันไป มันวิ่งไวด้วยนะ ตามติดชีวิตไก่กันเลยทีเดียว แน่โดนด้วยเมื่อกี้ไก่วิ่งเนี่ยครับมันยังไม่ตายครับ เอ้ยตัวนี้ตายเว้ย ตายเลย <laughs> มันตายแล้ว แหละเอ้ยได้4ชิ้นแล้วอีกตัวเดียว ไก่ตัวหนึ่งรู้สึกจะได้ขน2ชิ้นนะครับนี่นี่นี่ เอออย่าวิ่งไปทางหมีก็พอ นะหมีก็ไม่เสือกเดินมาทางนี้อีก เฮ้ยมีกล่อง เอากล่องก่อนเลยหมีจ๋าหมีจ๋า หมี หมีโอ้ยเจอน้ำยาดองศพด้วยครับ มันเป็นน้ำมันก๊าซนะครับแต่ว่า ค <laughs> ล้ายๆกับยาดองศพ เลยเรียกมันว่ายาดองศพแล้วกัน ไก่ไก่ กับไก่นี่ผมไม่ใช่ปืนลูกซองแน่นอนครับจะบ้าเหรอ กระต่ายไม่ฆ่าไม่ฆ่า เฮ้ย กระต่าย ฆ่ามันแล้วจะได้ฝ้ายหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะ ไม่ฆ่าแล้วกันขี้เกียจครับ แป๊บหนึ่งครับเราจะต้อง ค้นหาของสร้างบ้านด้วยครับ ตอนนี้บ้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับสร้างได้แค่พื้นเอง เหลือกำแพงอีกเยอะ เก็บเชือกไปด้วยครับที่ทำเชือก ไก่เฮ้ยนั่นไก่เปล่าโอ้ยไม่ใช่ไก่ มันเป็นหมาป่า หมาป่านะครับ บางทีผมอาจจะต้องล่าหมาป่าด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องการขนมันด้วย นะครับขนสัตว์หนังสัตว์อ่ะฮะ หนังสัตว์เอามาทำเป็นเสื้อด้วยนะครับ เฮ้ยไก่หายากจริงอุ้ย แถวๆนี้มันมีไหมอีกมันมีอีกไหมเนี่ย ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันต้องมองไกลๆครับไก่เนี่ยโอ้โหกล่องไปเกิดบนหินเลยเว้ย ดีที่ตาดีเนี่ย โอเค โอ้ย ลูกกลิ้งเมาส์เป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแตะมันนิดเดียวมันเปลี่ยนให้เลย มันเชงให้เลยครับ อีกไก่ แค่ตัวเดียว เฮ้ยกล่องแถวนี้ drop เยอะเว้ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องไม้ทั้งนั้นแหละครับ เดี๋ยวไปล่าหมีไหมครับไปล่าหมี ถามใครวะเนี่ย ไปล่าหมีเพื่อเอาขนมันมาเพราะขนเราต้องใช้ตั้ง4ชิ้น ว่าแต่หมีเราฆ่ามันได้กี่ชิ้นวะเนี่ย หมาป่านี่จะได้ชิ้นเดียวนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมได้แค่ชิ้นเดียวเองฆ่าไป 3-4 ตัวแล้ว ได้ตัวละชิ้นตัวละชิ้นโอ้ แล้วก็จะฆ่าสัตว์อะไรเนี่ยต้องดูเลเวลด้วยนะครับเพราะตอนนั้นผมไปฆ่าหมาป่าเลเวล3นะครับมันข่วนตีแรงแล้วก็ <laughs> แล้วก็อะไรเอียแล้วก็เลือดเยอะด้วยครับผมไอหมาป่าเนี่ยนะครับ ยิงไปเวล3ต้องใช้ปืนลูกซองยิงครับตั้ง2นัดเนี่ย นู่นก็มีนู่นก็มี โธ่ กล่องอยู่ตรงหน้ากูแล้วเนี่ย ไอหมี โอ้ยขนาบข้างเลยเว้ย ผู้คุ้มกัน เดินไปแล้วเดินไปแล้ว เฮ้ย โอ้ย อุ้ยยังควรโดนอีก โอ้ไม่ไหวแล้วจะตายแล้วอุ้ยหิวด้วยหิวโอ้ย มาจากไหนวะ ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เกือบเดี้ยง แต่มันก็ดีครับมันวิ่งพามาเจอกล่อง2กล่องเลยทีเดียวติดกันด้วย โดนเนื้อ เนี่ย โอ้หมานำทาง แลกกับการตายของเองนี่คุ้มมาก เจอ2กล่อง โอ้ย เกือบเดี้ยงเมื่อกี้เลือดเหลือนิดเดียวเลยครับ นิดเดียวจริงๆเนี่ย โอ้ ไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเลยครับ สงสัยพี่แกชาร์จอยู่ <laughs> แบบวิ่งชาร์จมาอยู่เลย เฮ้ยได้หนังเท่าไหร่แล้ว7ชิ้น นี่ครับตัวละชิ้นเอง เอ้ย บักหมีน้อยหรือเปล่า ไม่น่าใช่ครับ หมาป่า ทำไมกล่องนั้นมันไปยุ่งอะไรกับกล่องตรงนั้นจริง เหมือนเฝ้ากล่องไว้ครับ กล่องชิ้นเดียวต้องเอาให้ได้ครับต้องเอาให้ได้ ไหว ไหวมีเวล2ด้วยไหวไหวเวล1พอว่านะ เวล2ไม่ไหวไม่ไหว ตามอีกไหม อ๋อไม่แล้วครับ ตอนนี้มันเดินเล่นแล้ว เฮ้ยจะเอากล่องนี้ มี โปรดโปรดมันจะเดินเลยตรงนี้เนี่ย เคยดูยุทธการปราบหมีไหมครับ ไม่เอาครับไม่เอา เลือดยังไม่เต็มหลอดดีครับ ต้องรอสภาพร่างกายพร้อมด้วย ง่ายคือรอเลือดพร้อมด้วยครับ <laughs> ขืนไปบูบ้าบินอย่างนี้เดี๋ยว ตายไม่รู้เรื่อง และผมก็ไม่รู้ว่าตายแล้วของมันจะตกหรือว่าของจะหายไปเลยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยตายเลยผมเล่นมาเอ๊ะ ตายรู้สึกจะครั้งหนึ่งนะครั้งสองครั้งนี่แหละ แรกๆนะครับแต่ตอนนั้นของยังน้อยอยู่ ก็เลยไม่ได้สนใจที่จะกลับไปเอาของคืนที่ศพเก่าครับแล้วก็จำแมปยังไม่ได้ด้วย ตอนนี้พอจำได้แล้วซึ่งถ้าเกิดตายนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของมันจะตกอยู่ที่ศพหรือเปล่าหรือว่าหายไปเลย นะครับไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าเราไม่เสี่ยงดีกว่าครับ <laughs> นะครับเราไม่เสี่ยงดีกว่า เราจะเดินทางสายธรรมะ จะไม่เอาสาย dark ครับผม สาย dark เป็นอะไรที่เจ็บปวดครับ กระต่ายอีกแล้วนึกว่าไก่ตอนนี้เป้าหมายหลักเราคือไก่นะครับเพื่อเอาขนมันมาทำชุดนะครับ หายากซะเหลือเกิน เล่นตัวไก่ครับไก่เล่นตัว ไก่มักจะอยู่โซนนู้นนะครับโซนนี้ไก่มันไม่ค่อยมีหรอก หวัดดีน้องไก่ ก็ตัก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  ตามตามเฮ้ยอย่าวิ่งตัดหน้าหมี ขออย่างเดียวอย่าวิ่งตัดหน้าหมี วิ่งไปทางไหนก็ได้แต่อย่าวิ่งตัดหน้าหมี มันไม่ดีอ้าวตายเลยเว้ย ยิงยังไงไม่ให้ไก่ตายครับเนี่ย คือผมเคยยิงครั้งนั้นเลือดมันลดเหลือ5ยังไม่ตายครับใกล้จะเดี้ยงแล้วอะนะครับ แต่นี่ไก่ตายตลอด16 ชิ้นแล้วเอ้ย เสื้อ รู้สึกว่าต้องพักก๊อตอีก3นะครับพักก๊อตอีก3ไม่อยากเสี่ยงครับไม่อยากเสี่ยงหมี แถมน่าจะตีแรงด้วย ถ้าเกิดจะให้ไปยิงเนี่ยต้องไปยิงใกล้ๆบ้านดีกว่านะครับ เฮ้ยยืนขึ้นแล้วโอ้เวล2เลือด205ผมนี่หลบเลย ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง ปืนลูกซองเหลือ6นัดแล้วครับ แป๊บเดียวก็เหลือนิดเดียวแล้วเนี่ยกระสุน ต้องประหยัดหน่อยแล้ว เพราะกระสุนเกมนี้นะครับโคตรแรง หาโคตรยาก craft โคตรยาก craft ง่ายแต่ว่าทรัพยากรอ่ะมันมีน้อยครับผม ทรัพยากรในการ craft เนี่ยหายากเอาง่ายๆนะครับ craft ง่ายแต่ว่าทรัพยากรหายาก นั่นแหละจะพูดพวกคุณทำไมเนี่ย เอาเป็นว่าเรากลับบ้านเราก่อนดีกว่านะครับ ผมคิดที่จะสร้างเตาเผานะครับ เพื่อที่จะสร้าง pick lock นะครับ แล้วก็เอา pick lock เนี่ยไปเปิด กล่องเหล็กนะครับ กล่องเหล็ก ซึ่งจะมีของดีอยู่นะครับ มีกระสุนเนี่ยเยอะเลย เคยเปิดครั้งนะครับ แล้วก็ได้กระสุนปืนลูกซองมา8นัดนะครับ ชิ้นแล้วก็นี่ครับ Weapon Part นะครับ ก็คือที่อัปเกรดอาวุธ นะครับ ได้มาจากการเปิดกล่องเหล็กนะครับ ทำไมหมีต้องเฝ้ากล่อง ตัวนี้เลือดน้อยไม่เป็นไร จำเป็นจริงคงต้องเชือดทิ้ง โอเค ตะปูตอนนี้ก็สำคัญนะครับ แต่ว่ารู้สึกจะไม่ค่อยได้ใช้ไง แต่เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนนะครับ ใช้ในการสร้างบ้าน ใช้เยอะด้วยแหละ นี่จะถึงบ้านเราแล้ว จะถึงบ้านเราแล้ว ขุดแร่ copper ไปด้วยครับ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรได้เยอะหรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเจอแต่การใช้ iron นะครับ มีแต่ iron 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 ทั้งนั้นเลย copper ยังไม่ยักเคยเจอ ที่ว่าต้องใช้ในการ craft ของอะครับ ยังไม่ค่อยได้เจอเลย iron เนี่ยใช้โคตรเยอะ โอเค บ้านไหนวะบ้าน เอ้า จุด mark หายไปไหนแล้ว อ๋อ นู่นอยู่นู่น บางทีมันก็น่าจะมีจุด mark สีเข้มกว่านี้ <laughs> มันจะได้เห็นง่ายๆ อันนี้สีขาว เฮ้ย อย่าบ่นมากเลย เขามีให้กับบุญแล้ว ตรงนี้ก็กล่อง สึบ ดูซิ กระสุนไม่เจอ เจอแต่ พวก ของคราฟกระสุน ปัดดีมาป่า ซึบซึบซึบ ตรงนี้ก็กล่อง แล้วก็ผ้าก๊อตนะครับ เราก็หาได้จากกล่องเขียวนะครับ กล่องพยาบาลเนี่ย แต่ว่า ก็หายากใช้ได้นะ ไอ้ผ้าก๊อตเนี่ย เพราะงั้นฆ่าสัตว์จะได้ง่ายกว่านะครับ มันเผลอกดเลื่อนอีกแล้ว เมาส์สงสัยคงต้องเปลี่ยนแล้ว ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ โอเค เก็บ คราฟเชือกด้วย คราฟเชือก 44 ชิ้น โอ้โห เก็บมาไม่คราฟบ้างเลยเหรอเนี่ย ไอ้ไป รัวรัว <laughs> ทะลุกรอบเลยทีเดียว เชือกโคตรเยอะ โคตรละเยอะเลย ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะ เชือกตอนนี้มีอยู่37ชิ้นแน่ อ้าว ไก่เกิดใกล้บ้านนี่หว่า แล้วก็แผ่นไม้ด้วย โอเค เฮ้ย ลบออกก่อน เราจะคราฟแผ่นไม้ก่อนครับ เชือกค่อยว่างๆคราฟแล้วกัน ตอนนี้ต้องคราฟแผ่นไม้ก่อน เพราะมันต้องใช้ในการคราฟของ เอาล่ะ ดูซิ ที่ปลูกพืชผักสวนครัวใช้ไม้อีก10 เดี๋ยวค่อยก่อน อันนี้ก่อนนะครับ เตาหลอมนี่ใช้ไม้10นะครับ แล้วก็ hammer นะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ใช้ในการ ปรับแต่งบ้านนะครับ แต่ตอนนี้เรายังสร้างบ้าน เราค่อยสร้างบ้านก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ต้องสร้างพวกสิ่งของก่อน หาของก่อน ลัดขั้นเลยเนี่ย <laughs> มันเป็นการลัดขั้นเลย เนื้อเก็บเอาไว้ครับ เมื่อกี้รู้สึกเห็นตู้เย็นด้วยนะ มันมีการเน่าหรือเปล่า อันนี้ก็เสียวๆอยู่ เพราะงั้นต้องรีบกินนะครับ เดี๋ยวรอให้มันค่ำก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยย่าง จะได้ไม่เสียเที่ยว โอ้รู้สึกว่า gunpowder จะเยอะแฮะ มีอยู่160เอ้ย152ชิ้นแน่ ไปกระสุนลูกซองเก็บทำไม ส่วนปลอกกระสุนยังน้อยอยู่ครับ ถ้าเกิดให้เลือก craft นะครับ จะ craft กระสุนปืนลูกซองครับ ขนไก่ อันนี้101เก็บไว้ก่อนตะปู กับอีก80ชุด โคตรเยอะ ไม้7 8 9 ได้9ชิ้น อ๋อ หาเพิ่มจากไหนดี นี่ไง ตัดสิครับ ทำเรื่องยากให้เป็นอ้าว เมื่อกี้มันเป็นกากบาท โอเค แล้วก็คราฟเลย ได้2แผ่น <laughs> ได้โคตรน้อย อันนี้ด้วย อันนี้ได้6ชิ้นครับ ต้นไม้ใหญ่เนี่ย ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ดีครับ พื้นที่วิวสวย เลยเลือกสร้างบ้านแถวๆนี้นะครับ วิวดีดี โอเค ปึ๊บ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 โอเค เสร็จ แล้วก็คราฟ ไหนว่า ไหนแล้วเนี่ย นี่ ครับเขาใช้พลังงาน นี่พลังงานเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ต้องรอให้มันชาร์จขึ้นมาใหม่อีก เนี่ยเพิ่มทีละ1 2 เพิ่มช้านะครับ โอเค เสร็จ เอากดข้ามขั้นบี วางตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า เสร็จเอ้ยยังใช้พลังงานอีก อะไรวะเนี่ย อ๋อมีการอัปเกรดด้วยเนี่ย power use เนี่ยหลอม อ๋อหลอมอย่างนี้นี่เองเหมือนกับเป็นการยิงเลเซอร์ ใช้งี้เลยเนอะ โอ้ยเน่าแล้ว มันเน่าแล้ว ต้องรีบย่างแล้ว <laughs> โอ้ยเน่าโชว์เลยเหรอ โอ้โหยิ่งอาหารหายากๆแซด ตูย่างเลยครับไม่รีรอ โอ้โหน้ำตาจะไหล เราไปย่างต่อดีก๊อกนึงว่าเนี่ย เน่าโชว์เลยครับ <laughs> โอ้โหโคตรนาน ได้ชิ้นเดียวอยู่ แถมพลังงานลดโคตรไวด้วยเนี่ย หนึ่งก้อนลดไป3 เปอร์นะครับ อันนี้มันเป็นการ อัปเกรดนะครับเพื่อเพิ่มพลังงานเช่นทำให้ยิงเลเซอร์อาจจะทำให้ไวขึ้นแล้วก็พลังงานลดช้า ลงนะครับ นี่ แป๊บนึงนะ อันนี้เอามาเพิ่มได้หรือเปล่าเนี่ย เพิ่มพลังงาน ไม่ได้ได้ก็บ้าแล้ว อันนี้แหละเพิ่มได้แน่นอนเดี๋ยวต้องแยกก่อน เอา สัก3 ขวดแล้วกัน พอ ปุ๊บจากนั้นก็ไปใส่ เปิด เพิ่มพลังงาน power คูณ2แต่ว่าน้ำมันจะหมดไวยิ่งขึ้นนะครับ กับเพิ่มช้าๆ เพิ่มทีละ 1.5 นี่39เพิ่มโคตรไว40เพิ่มพลังงานในบ้าน อันนี้46 47เปิดพลังงานไปเปิดค้างไว้ อันนี้ย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่ เก็บก่อน ไปย่างต่อเลย นี่ด้วยเนื้อเน่าย่างด้วยเผื่อได้ เผื่อเขาใจดี กินเลย ก่อนมันจะเน่า อันนี้เกือบแล้ว <laughs> เสียดายครับเสียดาย เสียดาย ยิงเลเซอร์ไป โอ้โหโคตรนาน คงต้องอัปเกรดนะครับ อัปเกรดใช้ไม่เยอะแต่ว่าใช้แร่เยอะ ยิ่ง iron นี่โอ้โหโคตรเยอะใช้โคตรเยอะ พลังงาน มีการเพิ่มแบบไวๆไหมอันนี้หรือเปล่า Stone Power Stone นะครับ อันนี้น่าจะเพิ่มพลังงานได้เยอะขึ้นนะครับเพิ่มได้ไวขึ้นด้วยผมว่านะ อันนี้ที่เพิ่มไอ้ mace นะครับ mace อันนี้ drill for water ฮะ เป็นเครื่องขุดหาน้ำครับอันนี้ เครื่องขุดหาน้ำ <laughs> บอกเลยครับ แทบไม่จำเป็นนะครับตอนนี้มีเพียบตอนนี้นะครับคงอยู่ได้อีกสักเดือนหนึ่งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมเลยนะครับอยู่ได้เป็นเดือนเลยแหละ น้ำที่มีอยู่ตอนนี้เพราะว่าน้ำนี่ ลดยากนะครับลดยากมาก เอาเก็บไว้ที่ตัวแค่2ขวดนะครับที่เหลือเก็บเอาไว้ในกล่อง เดี๋ยวเนื้อเน่าเนื้อเน่าชิบหาย นี่ครับเน่าแล้ว เน่าขณะย่างมีด้วยเนี่ย อ๋อ มันเน่าตอนย่างครับ เพิ่มฟืน เวรกรรม ใส่ไปเผื่อย่างได้ เนื้อเน่าแล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ทำไปก่อนก็ไปใส่ไปก่อนโอ้โหยิงเลเซอร์ สีแดงอย่างนี้เลย อันนี้ก็ปั่นต่อไปครับยังได้อยู่ เดี๋ยวครับไอ้น้ำมันไอ้น้ำดองศพก่อน ใช้ medic 4ชิ้น กับ craft heal kit craft heal kit อีกสัก2กล่องนะครับ สัก2กล่อง แล้วที่เหลือเอาไป craft เป็นน้ำยาดองศพ โอเคเอาฟืนไปใส่เพิ่มซะอยู่ได้วันหนึ่งครับ ประมาณนี้อยู่ได้วันหนึ่ง ขนไก่6ขาดพักก๊อตอีกเนี่ยนิดหน่อย โอเคผมสำหรับเกมSubsistence นะครับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปต่อ part หน้านะฮะ